อันนี้แบบ โอ้ยใส่ร้อน แต่
Terima kasih.
Jajo
Dak, tak
jajo.
Hok tu biasa pergi dengan puah tu ha. Puah hok kata rumah yo jabak.
Saya tak lupa.
Dengar, beta.
Oh, payung so yo tu kak ayah nak buat gapo kata kak ayah nak pasal ting lah nak jual di tembok tu. Payah tu.
Ya asal nanya tiga acik gelap.
Ini hak campak lah.
โอเค สดมีขายได้
ขายได้ Dia pun kalau
ลาย
tu ni mendapat serta.
โยมีลายของโยชื่อลายใช่ไหม อันนี้ก็แน่นอนเลย
แน่นอน Pas pengata kita kapung di gitu.
ใช่ เพราะว่าเวลาเดี๋ยวออกทีวีแล้วเดี๋ยวเขา
Bewadusta, beroyak boto.
ชื่อจริงอ่ะชื่อเล่นอ่ะ นามสกุล
Lebih
Duduk kerja dek ni kali anak di bukit.
Oh.
Kecut dah. Kebek kecut. Bukan kembek besar apa hingga dah.
Ha, gila lu.
นี่ประมาณพ.ศ. 2533
เป็น
อาชีพหลักของบ้านทองค่ะ
จูด
กระจูด
แล้วบ้านทอนนี่จะติดงาทะเล
ทะเล
มี
ผู้ชายประมง
ผู้หญิงก็ทำกระจูด
กระจูดบางทีก็ต้มปลากระทะ ปลาแห้งด้วย มีหลายอย่างกระบุ้งตะกร้า ตะกร้าใส่เสื้อผ้าแล้วก็ตะกร้าใส่ผลไม้แล้วก็ถังขยะ แล้วก็ตูมู กล่องทิชชู่ กล่อง ทำอันนั้นใส่ลูกอมใส่อะไรก็ได้อเนกประสงค์ ค่ะเวลาฝนตกบางทีก็ทำไม่ได้ ถ้าไม่มีกระจุรี ถ้ามีกระจุรีเก็บแล้ว ทำได้ มาเลมาเยอะมาเลแวะตรงนี้ค่ะ
บางทีเขาก็ซื้อของมาเยอะทีนี้เราก็มีราคาเป็นพิเศษไหมหรือว่ายังไง
ราคาเดี๋ยวนี้พิเศษ ไม่ใช่แบบเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ขายดีกว่า ราคาก็สู้หน่อย กว่าค่ะให้ราคาส่ง ทีนี้กลุ่มศิลปาชีพด้วย ของราชินีเป็นสมาชิกของราชินี
รัชกาลที่
รัชกาลที่ 9ลายนี้ลาย
9
มังคุดค่ะ แต่ว่าถ้าใครสนใจลายนี้ก็ เชิญได้ค่ะ ตามเบอร์โทรนี้ค่ะแต่ว่าอันนี้ดังที่สุดเลยลายคอลายหัวใจ อันนี้ดังที่สุดมากเลยใครดีด้วยของมาเลชอบ นะคะถ้าใครจะเอาก็ตามเบอร์โทร 0957807296 ค่ะ
เป็นล่วงหน้าก่อนเนาะ
เป็นลวนหน้าก่อนนะคะจะ กลัวกายะทำไม่ทัน
อืม
มาเลสอนใจค่ะ
<laughs>
นี่ก็ไข่ดีนี่ของมาเลนี่ลายหางกระรอก
กระรอกเป็นสี อ๋อ
สวยมากค่ะ
นะ อ๋อลายหางกระรอก
หางกระรอกค่ะ
ที่มันเป็นสีสี
เป็นสีสีเป็น
สีอ่อนสีเข้มเป็นเหมือนลายกระรอกอ๋อ
อ่อมเข้มค่ะ ไข่ดีมากเลย
อ๋อมันมีชื่อของมันใช่ไหมของเรามีอะไรมั่ง
ค่ะ ถ้าใครสนใจมาซื้อที่บานทอนาอิง ขายราคาเดิมค่ะ ราคาไม่แพงไม่ขึ้นค่ะ
อืม
ถ้าซื้อเยอะ10 ใบ ลดราคาให้
ให้อีก อืมถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เบอร์โทร
บ้านทอนาอิงนะคะ แล้วก็เบอร์โทร 0957807296 ค่ะ
อืม
เบอร์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ